สวัสดีครับ สวัสดีท่านนะวันนี้โปรดีทีเด็ดที่อุบลราชธานีวันนี้ สิบ พฤษภาคมบรรยากาศยามเย็นๆครับ สิบหกนาฬิกาเกือบ สามสิบ นาทีครับทยอยเตรียมส่งมอบลูกค้าที่สั่งจองเข้ามานะครับนี่ครับนี่ครับเนี่ยครับทีมงานขนส่งเรานะครับ ก็ทยอยเตรียมขึ้นรถครับวันนี้ เราจะมีชุดสองคูณสอง สี่คูณสี่แล้วก็มีชุดแปดคูณแปดนะครับวันนี้หลากหลายชุดนะครับ นี่ครับนี่ เรามีชุด สี่คูณสี่ครับชุดนี้ สี่คูณสี่ หกหมื่นห้าพัน บาท แล้วก็มีสี่คูณสี่ หกหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับ เดี๋ยวจะมีชุดสองคูณสอง เดี๋ยวนี้นี้เป็นชุดแปดคูณแปดนะครับ ทีนี้เตรียมเดินทางส่งมอบลูกค้าครับชุดนี้ ก็เตรียมประกอบครับนี่ใส่ดอกเสร็จแล้วก็ packing ส่งมอบนะครับ เดี๋ยวทยอยเอารถเข้ามารับนะครับ ทยอยเข้ามารับชุดสองคูณสอง สี่คูณสี่ ก็สินค้าก็เพิ่งมาถึงครับ อันนี้ก็ขายครับเกี่ยวกับจานจ้างครับมาเพชรบุรี นี่นะครับรถก็ขายครับรถก็ขายนะครับ ดูเครื่องแน่นนะเครื่องแน่นอันนี้ร้อยสิบเจ็ด แล้วกำลังเตรียมอุปกรณ์ครับ เตรียมอุปกรณ์หรือเป็นตู้ sub bass เทอร์โบสิบแปดนิ้วนะครับชุดสี่คูณสี่ไปที่สุพรรณบุรีนะครับสี่คูณสี่ชุดนี้ หกหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท เราจะมีสี่คูณสี่อีกหนึ่งเซตนะครับที่กำลังประกอบนะครับนี่ก็ไปที่จันทบุรีนะครับแล้วมีแปดคูณแปด ทยอยเดินทางไป นี่ครับนี่คุ้นหน้าคุ้นตาไหมครับนี่เมื่อกี้ครับอยู่ที่ทุ่งนาครับ <laughs> นี่ครับ ทีมงานเรานะครับนี่ทำทุกแผนกเลยครับ นี่อุปกรณ์งานชุดเมื่อเช้าก็หว่านข้าวครับหว่านข้าว นะครับ ต้องดูว่ามันเกิดว่ามันเป็นข้าวเจ้าหรือข้าวเหนียวนะครับหรือข้าวสวย <laughs> ต้องผ่านไปดูก่อนครับ วันนั้นผมซื้อลิ้นลิ้นจี่มานะครับ พอมันโตขึ้นมามันเป็นต้นบักแง้วนะครับ <laughs> นะครับ ลิ้นจี่อีสานนะครับอ่าฝากทุกชุดทุกโปรโมชั่นด้วยแล้วกันวันนี้ป๋าตองอยู่แผนกงานตู้นะครับป๋าตองอยู่แผนกงานตู้วันนี้นะครับ ขอบคุณทุกการติดตามนะครับสองคูณสอง สี่คูณสี่ แปดคูณแปด สิบพฤษภาคมบรรยากาศยามเย็นๆนี่ครับนี่ทยอยส่งมอบเร่งประกอบทุกวันนะครับ ถือเป็นชุดกินปลานะครับ สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทครับกินปลาสองคูณสองทั้งระบบครบเซ็ตพร้อมใช้งานนะครับในชุดนี้ ชุดกินปลาชุดดั้งเดิมเลยนะครับและขนาด แปด ยู Power Amp ครบเซ็ตพร้อมใช้งานนะครับนี่ อุปกรณ์ตู้ sub bass เทอร์โบสิบแปด นิ้วนี่ ตู้พร้อมดอกราคาโปรโมชั่นอยู่ที่ ห้าพันแปดร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ นะครับส่วนตู้เปล่า นะครับ ตู้เปล่าอยู่ที่ สองพันหกร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ sub bass เทอร์โบสิบแปด นิ้วไม่อัตราภูเขาขอบเหล็กตะแกรงเหล็กสีระเบิดนะครับนี่สวยๆครับนี่ เดี๋ยวเตรียมส่งมอบบรรยากาศยามเย็นๆนะครับนี่พ่นสีเสร็จเราก็ยกขึ้นมาที่หนึ่งดึงที่ที่หนึ่งอยู่ที่โปรโมชั่นเดิมครับ สามพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ นี่ครับทุกโปรโมชั่นอัปเดตทุกวันนะครับให้ได้ชมกันนะครับชุดเครื่องเสียงชุดคาราโอเกะนะครับแล้วก็อีกหลากหลายชุดที่ลูกค้าสั่งจองเข้ามาก็ฝากติดตามกันแล้วกันครับเร่งส่งเร่งประกอบทุกวันนะครับ งาน packing เร่งทุกแผนกนะว่าจะเป็นสินค้ามือหนึ่งจะเป็นสินค้ามือสองนะครับสลับสับเปลี่ยนกันทุกวันนะครับอยู่ที่ร้าน ลูกค้าได้เลือกชมแล้วก็ จัดชุดให้ตามงบประมาณนะครับ นี่ก็เป็นสองคูณสองแล้วเป็นสี่คูณสี่นะครับ นี่เทอร์โบสิบแปดนิ้วมาดูตอนนี้กำลังต่อสายนะครับ นี่เป็นชุดแปดคูณแปดจะรีวิวให้ได้ชมนะครับแปดคูณแปด สี่คูณสี่ อัปเดตทุกความเคลื่อนไหวนะครับนี่ก็เตรียมขึ้นรถแล้วครับนี่ รถมายังรถ กำลังถอยเข้ามาเลย <laughs> เนี่ยที่เป็นตู้ชุดเครื่องเสียงเตรียมส่งมอบลูกค้าเนี่ย นี่ก็เป็นชุดอ่าที่ส่งส่งเตรียมส่งอ่า อ่าแปดคูณแปดสองเซตนะครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่นี่ตู้แปดคูณแปดสองชุด เนี่ยเป็นตู้เทอร์โบสิบแปดนิ้วนะครับก็เตรียมส่งมอบ ที่ก็ตู้ลำโพงที่ลูกค้าสั่งจองมาตู้พร้อมดอกนะครับนี่ตู้ออเดอร์หกตู้ บี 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 เทอร์โบ อุปกรณ์ชุดงานตู้ต่างๆก็ฝากติดตามด้วยกันแล้วกันนะครับท่านที่สั่งจอง ชุดคาราโอเกะ ชุดเครื่องเสียงต่างๆนะครับ รอยสลับสับเปลี่ยนกันเข้ามาเรื่อยๆให้ลูกค้าได้เลือกชมกันนะครับ นะครับตัวนี้เป็นเทอร์โบสิบแปดนิ้ว นี่ก็ชุดเครื่องเสียงเป็นหัวเครื่องนะครับ หัวเครื่องชุดคาราโอเกะ พี เอส สิบห้านิ้วสิบสองนิ้ว นะขอบคุณทุกการติดตามนะครับศูนย์ แปด ห้า หก สาม หนึ่ง สาม ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง สิบพฤษภาคม สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีที่อุบลราชธานีกับร้านอุบลมิวสิคซาวด์เชียงกงนะครับ ไปสิบหกนาฬิกา สิบนาทียี่สิบนาทีเนี่ยประมาณนี้ครับเนาะคร่าวๆเวลาสิบพฤษภาคมนะครับขอบคุณทุกการติดตามนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่สั่งจองเครื่องเสียงเข้ามาอย่าลืมกดติดตามที่แฟนเพจนะครับกับร้านอุบลมิวสิคซาวด์เชียงกงจังหวัดอุบลราชธานี Facebook ที่อุบลมิวสิคซาวด์บ่าวไก่หรือว่าติดตามที่ช่อง YouTube อุบลมิวสิคซาวด์สตูดิโอนะครับที่ รับชมคลิปก่อนใครที่ช่อง YouTube อุบลมิวสิคซาวด์สตูดิโอนะครับนี่ประกอบเสร็จ packing มาก็เตรียมมาขึ้นรถนะครับ เดี๋ยวนี้รถเราก็ถอยถอยเข้ามาครับนี่สี่คูณสี่ ทั้งหมดอยู่หกชุดนะครับวันนี้เตรียมขึ้นรถนะครับนี่ กำลังเตรียมครับอุปกรณ์ต่างๆนี่ทยอยสับเปลี่ยนขึ้นรถนะวันนี้ นี่รถเราไหลเข้ามาเอาขึ้นรถกระบะก่อนนะครับแล้วก็ไปที่โกดังไปขึ้นรถบรรทุกหกล้อนะครับ นี่ครับนี่รถก็ทยอยถอยเข้ามา โซนนี้เป็นโซนสินค้ามือสองนะครับนี่แผนก packing มือสองเราไปดูสินค้ามือสองกันนะครับ นี่คือสินค้ามือหนึ่งครับเตรียมขึ้นรถครับ นี่ครับนี่เป็นโซนของสินค้ามือสองนะครับแผนก packing มือสองก็อยู่ที่โซนนี้นะครับ มือสองก็จะอยู่ที่ห้องนี้ครับเขาเรียกว่าห้องกรงครับห้องกรงห้องนี้ สลับ packing แล้วก็เช็คแล้วก็ คิว ซี แล้วก็ลองเสียงอยู่ที่ห้อง ห้องนี้ทั้งหมดนะครับอยู่อยู่ที่โซนนี้นะครับ ถ้าเป็นมือสอง นี่มือสองก็จะอยู่ที่ห้องนี้นะครับนี่มือสองทั้งหมด นะครับส่วนมือหนึ่งก็อยู่ที่โซนสามนะครับ นี้โซนห้าจะเป็นห้อง อุปกรณ์เครื่องเสียงบินมือสองครับตู้ลำโพง นี่ครับนี่ นี่ครับพี่รถก็มารับของครับแผนกขนส่ง คันที่หกหรือคันที่เจ็ดนี่ครับ
อ่าคันที่เจ็ดครับ
คันที่เจ็ดแล้วนะครับเต็มแมปเจ็ดคันคันที่เจ็ดเต็ม
ครับผม
มีมีแปดไหมวันนี้
เอ่อน่าจะมีอีก
น่าจะมีอีกนะครับยังรอแพ็คอีกเยอะเลยครับนี่ครับ นี่ครับคันที่เจ็ดครับนี่เดี๋ยวนี้คันที่เจ็ดเราเอาไปใส่รถบรรทุกครับนี่คันที่เจ็ด เราจะเตรียมสี่คูณสี่ต่อน่าจะถึงถึงแปดถึงแปดคันถึงเก้าคันนะครับ น่าจะทะลุเก้าคันเพราะเหลือเหลือสี่คูณสี่อีกสองเซตนะครับ แล้วสองคูณสองอีกสี่นะครับที่จะออกเดินทางคืนนี้นะครับ นี่ครับน่าจะถึงประมาณเก้าคันครับกระบะวันนี้ นี่นี่ก็สองคูณสองนะครับนี่กำลังประกอบเสร็จลองเสียงก็ packing ยกขึ้นรถเลยนะครับนี่ครับ ขอบคุณทุกการติดตามนะครับสวัสดีครับ